ลูกแก่ๆ2 4 6 7 7ฝักนี้เราจะทิ้งไว้นะคะ ว่าข้างในเขาจะสามารถขยายพันธุ์ได้ต่อไหมเราชอบเพาะค่ะ อุ้ยคัน ถ้าเขาเปลือกก็แตกออกแสดงว่าเพาะได้ค่ะ ทิ้งไว้ก่อนเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนได้มาเป็นพวงเลยค่ะ กินได้ไหมคะ ได้มายกพวงแต่ว่า เพกาฝักสวยๆแต่ แก่แล้ว กินไม่ได้กินได้แค่นี้ กินได้แค่นี้กินได้แค่นี้โก้น กินได้5ฝัก ส่วนที่เหลือแก่หมดเลย อันนี้แก่ อันนี้กินได้ หัว แต่ว่าได้กินแค่นี้ค่ะ อันนี้ก็เกือบแก่ อันนี้ก็เกือบแก่ แต่ก็อ่อนอยู่ แต่เกือบแก่ค่ะ สองฝักนี้เท่ากัน อันนี้โอเคกินได้3ฝัก ส่วนที่เหลือ แก่หมดเลย เอาไม่ทันค่ะ แก่หมดเลยค่ะทุกคน ได้กิน4ฝัก 5ฝักนี้